สวัสดีค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน Poona ยู เอส เอ มาเจอพี่ๆน้องๆกันอีกเช่นเคยค่ะมื้อนี้ปูนามาหาหมอฟันค่ะ นี่ร้านหมอฟันอยู่ข้างหลังนี้นะคะ อันนี้คือร้านหมอฟันนะคะ พี่น้องเอ้ยข่อยขับรถหลง อันขับรถออกจากบ้าน หมอนัดสิบโมงเช้าพี่น้องพูนข่อยไปหอดพูนในฟงในฟาร์มข่อย อันข้าจะบอกโทรศัพท์ข่อยลืมเลี้ยวพี่น้อง สัตว์บักดงไปในทงในป่าสิใดผู้ในฟาร์มในฟาร์มงัวฟาร์มควายฟาร์มอันอันฟาร์มม้าพี่น้องโอ้ยข่อยจะแม่นคักดีนะ อันเข้าเจ้าโทรตามหมอโทรตามว่า อันเธอนัดสิบโมงเธอก็บ่เห็น show up เขาคือบ่เห็นมาเขาว่า ก็เลยบอกเขาว่าตอนนี้นะฉันหลงทางฉันขับรถมาในป่ามาอยู่ในฟาร์มตอนนี้ ฉันเดี๋ยวฉันจะพยายามหาทางออก ให้ฉันกลับไปฮอด อันอันถนนใหญ่เดี๋ยวฉันจะโทรบอกด้วยว่าฉันอยู่หม่องใดว่าฉันโอ้พี่น้อง <laughs> หลงทางค่ะ เพราะว่าอย่างครั้งแรกที่ขับรถมาหาหมอหมอคนเดียวนะคะไกลมากประมาณ ประมาณเกือบชั่วโมงเลยจากบ้านปูนามาหาบ้านหมอพี่น้อง แล้วก็อันครั้งแรกที่บอกสามีว่าเดี๋ยวฉันจะไปคนเดียวเธอบ่ต้องไปกับฉันดอกเพราะว่าเพิ่งย้ายมาอยู่พี่น้องเพิ่งย้ายมาอยู่เมืองนี้ค่ะกะย้ายมาอยู่ไปประมาณปีกว่าแต่ว่าเวลาไปไสมาไสนี่ก็อันหมายถึงว่าไปหาหมงหาหมอนี่สามีสิพาขับรถไปตลอดเพราะว่าเฮาไปยังบ่ทันถือเฮาบ่ทันได้ชินตอนนี้มีการเรียนรู้นะคะ ขับรถหลงทางหลงไปหลงมาเดี๋ยวก็จำได้พี่น้อง ไปหลายเทื่อแล้วล่ะหมายถึงว่าอันอันขับรถไปวัดจังสิไปวัดนี่สามีก็สิพาไปก่อนพี่น้อง อันพ่อไปวัดแล้วไปคนเดียวถูก สามีพาไปแล้วไปคนเดียวถูกก็เลยขับไปเอง แล้วก็หลงทางหลายเทื่อได้พี่น้อง แต่ว่าหลงทางไปมากะมันก็ขับมาอันเจออันถนนเก่าเหมือนเดิม แต่ว่าอยู่นี่อันถนนนี่มันมันมันบ่แม่นพี่น้องมันออกไป มันออกไปเรื่อยพี่น้องมันออกไปในฟาร์มมันเลยไปเมืองอีกเมืองหนึ่งพี่น้องมันบ่บ่แม่นว่ามันกลับเข้ามาโค้งในเมืองเก่า มันมันเป็นถนนที่แบบว่าออกพุ่นออกไปพุ่นแถวอันทะเลไปถึงออร์แลนโดพี่น้องโอ้ยข่อยเข้าไปในฟาร์มข่อยโอ้บ่น่าเชื่อว่าอันในเมืองใหญ่ๆออกไปข้างนอกนี่มีแต่ฟาร์มงัวฟาร์มฟาร์มควายฟาร์มม้าพี่น้องป้าดโตแล้วก็เขาเจ้าอยู่บ้าน แบบบ้านไผบ้านมันแบบมีแต่หลังใหญ่อันอันอันที่เยอะๆพี่น้องเป็นฟาร์มออกไปโอ้ยขนาดบ่ค่อยไกลเมืองปานใดเด้พี่น้องเขาเจ้าฟาร์มเต็มนี่ค่ะ ก็ได้ดีนะมาหาหมอแล้วหมอเพิ่นก็อันเขาเจ้าบอกว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังว่าซั่น <coughs> โทษทีมาฮอดยามใดก็มาฮอดยามนั้นบ่ต้องฟ้าวต้องฟังเขาว่า หมอก็ดีดีค่ะ หมอฟันเพราะว่า อันครั้งครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สามมามาหาเขาเจ้าแล้วที่นี่เขาเจ้าก็นี่แบบว่าทุกคนอัธยาศัยดีเป็นเป็นมิตรเป็นหยังสินะเขาเจ้าคุยแบบว่าเป็นกันเองแบบ ถึงสิไกลขนาดใดนะบ้านปูนาอยู่ฝุ่นคนละฝั่งนะพี่น้อง หมออีกอยู่คนละฝั่งกับเมืองแต่ว่า อันหมอไหนดีเฮาก็ต้องอันอยู่กับหมอคนนั้นเนาะไกลปานใดก็ต้องขับรถมาพี่น้องเพราะว่าหาหมอดียากนะคะหมอฟันแล้วเขาหมอก็ตาฮักหมอหนุ่มเป็นตาฮักเด็กน้อยรุ่นใหม่เนาะก็เป็นหมอที่ดีแล้วพนักงานทำงานเนี่ยก็เป็นคนดีทุกคนนะคะมา เดี๋ยวจะพาไปข้างใน นี่ค่ะร้านในร้านหมอนะคะ จริง ๆ หมอนี่เป็นอันพ่อพ่อเลาน่ะเป็นเจ้าของคลินิก แล้วทีนี้พ่อเลาเสียชีวิตแล้ว เลาก็เลยสืบสานสืบสามสืบสาสืบสานอันรอยตามพ่อพี่น้องมาเป็นหมอฟันนะคะ มาพี่น้องแต่ว่าเข้าไปข้างในบ่กล้าถ่ายเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่า เดี๋ยวจะเข้าไปปูนาจะมาเฮ็ดอันนั้นพี่น้อง เดี๋ยวก่อนก่อนสิเข้าไปหาหมอสิมาบอกให้ฟังเด้อค่ะ อันปูนาสิมาเฮ็ดอันฟันขาวค่ะ อันเดี๋ยวสิมาบอกให้ฟังฟันขาว คือปูนานี่อัน อันเดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังเด้อว่าไปเฮ็ดฟันขาว เพราะสาเหตุหยังต้องเฮ็ดฟันขาวเดี๋ยว อันสิเข้าไปเจอไปไปรับไปรับยาก่อน เพราะว่าปูนามาจ่ายเงินไว้เรียบร้อยจ่ายเงินอันอ่าเฮ็ดฟันขาวจ่ายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ฟันขาวอยู่ที่นี่นะคะราคาราคาตกอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบดอลลาร์นะคะแปดร้อยห้าสิบดอลลาร์เหรียญนะคะ ถ้าคุณอยากจะทำฟันขาวนะคะอ่าสมัยก่อนน่ะแค่ห้าร้อยเอง ปูนาก็ยังบ่เฮ็ดพี่น้อง หมอถามดูดูอยากเฮ็ดฟันขาวบ่ก็บอก no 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 เพิ่นว่า อันตอนมาเฮ็ดดันมาเฮ็ดตอนราคาขึ้นพี่น้องนั่นล่ะอ่า เดี๋ยวปูนาสิไปรับเอาอันอุปกรณ์นะคะ เพราะว่าปูนามาอาทิตย์แล้วปูนามาอัน มาตรวจฟันเรียบร้อยแล้วก็วัดขนาดของฟันเขาสิเอาไปเฮ็ดอันที่ครอบเพื่อจะเอามาทำอ่าฟันขาวนะคะมื้อนี้ปูนาก็เลยมารับอุปกรณ์แล้วก็ยาที่จะทำฟันขาว เดี๋ยวไปรับแล้วเขาจะแนะนำว่าเฮ็ดหยังแหน่เดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวมาเจอกับปูนาใหม่เด้อพี่น้องเพราะว่าปูนาต้องเข้าไปรับเขาอาจจะบ่อนุญาตให้ถ่ายเดี๋ยวเจอกันจ้าอ่าไปเจอแพทย์มาแล้วค่ะ ไปเจอไอ้หมอฟันมาแล้วค่ะ เพิ่นก็ให้อันของมาด้วยจ้ะเพิ่นให้ของมาเฮ็ดฟันขาว อันต้องแช่ตู้เย็น เพิ่นเพิ่นสิให้ถุงมาแล้วต้องแช่ตู้เย็น ปูนาเอาอัน cooler มาพร้อมนี่ค่ะถุงนี่เด้อค่ะถุงเฮ็ดฟันขาวเด้อพี่น้องถุงเฮ็ดฟันขาวก็สิมีนี่ไว้ whitening ค่ะ พี่น้องค่ะ แล้วก็ปูนาก็สิเอา cooler ค่ะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ อุปกรณ์ทำฟันขาวก็จะต้องแช่ตู้เย็นอันอันเร็วๆพี่น้องเพราะว่าเขาสิมีน้ำแข็งมาให้เรียบร้อยพอดีปูนาเอาอัน เอา cooler มานำปูนาก็เลยต้องใส่ cooler พี่น้องนี่นี่ใส่เข้าไปพี่น้อง เพื่อไม่ให้ยามันเสียพี่น้องนี่ค่ะ ฟันขาวนะคะ จะเอาไปเฮ็ดประมาณสองอาทิตย์นะคะ พี่น้องจะเอาไปใส่ครอบฟันประมาณสองอาทิตย์ หลังจากสองอาทิตย์แล้ว อันจะค่อยมาเจอหมอว่า อ่า ยาที่เขาให้เฮาไปนั่น อ่า มันขาวขนาดใดล่ะที่นี่ หลังจากนั้นเฮาจังสิมาเฮ็ดทรีทเมนต์กับหมอค่ะ เดี๋ยวต้องตามเด้อพี่ติดตามเด้อพี่น้องว่าฟันปูน่าจะขาวนี่นี่นี่ตอนนี้นะ ฟันมันจะเหลืองขนาดปูน่าบ่ดื่ม coffee ไอ้บ่ดื่มอันอ่าอันบ่ดื่ม บ่ดื่ม tea บ่ดื่ม coffee บ่ดื่มเครื่องดื่ม พวกอันโซดาทั้งหลายแหล่ปูน่าบ่ดื่ม แต่ทำไมฟันถึงเหลืองเห็นไหมคะ ฟันจะเหลืองดูไว้นะคะ นี่คือฟันแท้นะคะ นี่ดูไว้นี่นี่ ฟันจะเหลืองนะคะ หลังจากสองอาทิตย์ผ่านไป เดี๋ยวมาดูฟันปูน่าว่ามันจะขาวขนาดไหนเปรียบเทียบระหว่างก่อนและหลังนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกที ฟันจะเหลืองอ๋อยเลย สมัยก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะสมัยก่อนเนี่ย
ก่อนนะคะ
ปูน่านี่ อ่า ผู้ใดว่ายาอีหยังดีก็สิไปซื้อพี่น้อง ไปซื้อยานั่นยานี่มาเฮ็ดให้ฟันขาวเฮ็ดจังไดก็บ่ขาวเด้อพี่น้อง ฉะนั้นนะคะ มีใครมาบอกว่าเอายาตัวนี้ไปใช้นะทำให้ฟันขาว โอ้ยอย่าไปหลงเชื่อพี่น้องปูน่าหลงเชื่อมาแล้ว เจอมากับตัวเองนะคะ อย่าไปหลงโฆษณาชวนเชื่อนะคะ ถ้าคุณอยากจะฟันขาวนะคะ คุณต้องไปหาหมอทำให้คุณฟันขาวเท่านั้น คุณอย่าไปใช้ยาแบบ ที่ใครบอกว่าเนี่ยใช้ยาตัวนี้แล้วจะทำให้ฟันขาว คนที่เขาฟันขาวแล้วเอายานะมาขายคือเขาไปหาหมอไปทำฟันขาวมาแล้ว แล้วเขาก็เอามาใช้ทีหลังมันถึงจะขาว เพราะว่าถ้าจะใช้ตัวนั้นแล้วมันฟันขาวมันเป็นไปไม่ได้ยากมาก คุณจะเสียเงินเสียทองไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ ถ้าคุณอยากจะฟันขาวนะคะ เอาเงินที่คนคุณซื้อซื้อยาที่คนเขามาขายให้คุณนะหมดไปเท่าไหร่นะคะ เอาไปทำกับหมอดีกว่า แล้ว มันจะขาวจริง แล้วก็ของเขาดีจริง แต่ถ้าไอ้ที่พวกที่มาขายบอกทำฟันขาวนั่นมันไม่ขาวอะค่ะ รับรองเลย คุณใช้ไปเหอะ มันไม่มีทางขาวแบบจั๊วะค่ะ ฉะนั้นนะคะ อยากจะทำฟันขาวเก็บเงินที่คุณเอาไปซื้อยาที่เขาเอามาขายพวกคุณนะไปทำไปหาหมอปรึกษาหมอทำฟันขาวดีกว่านะคะ แล้วคุณจะขาวจริงไม่ขาวหลอกค่ะ และจะเสียเงินครั้งเดียวคุ้มค่ะ ไม่ต้องไปเสียเงินหลายๆครั้งนะคะเพื่อนๆนี่ปูน่าเจอมากับตัวเองแล้ว เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าอย่างไง
ไงนะคะว่าเจอมา
อ่าโดนหลอกยังไงนะคะ เรื่องฟันขาวเดี๋ยวปูน่าจะเล่าให้ฟังนะคะ อ่า ปูนาเนี่ยเคยไปอ่า ไปเที่ยวลาสเวกัสทุกปีเนี่ยเดือนกรกฎานี่ปูน่าจะตามสามีไปทำงานที่ลาสเวกัสแล้วก็จะไปอยู่ประมาณหนึ่งเดือนทุกปีเลย สมัยสามีทำงานนะคะ อ่าเวลาเฮาไปย่างตามไออ่า อ่าตามโรงแรมในลาสเวกัสเนี่ยมันจะมีไอสถานที่สำหรับให้คนไปเดินอ่าเที่ยวเดินกินเดินช้อปปิ้งนะเขาก็จะทำเป็นไอ อ่าเป็น เขาเรียกอะไรในโรงแรมนะเขาก็จะทำเป็นอ่าสถานที่ไอ อ่าเป็นหลังคานี่เขาก็จะครอบด้วยอ่า เขาเรียกอะไรมิลาโคมิลาโคอะไรเนี่ยแหละโรงแรมตรงไอ เดินตั้งแต่ฮอลลีวูดลงไปหรือว่าไอโรงแรมแถบนั้นน่ะ มันจะมีจะเดินช้อปปิ้งนะคะ เราก็ไปเดินแล้วก็ข้างในน่ะมันสิเขาจะไอ้ข้างหลังคาน่ะเขาจะทาสีแม่นบ่พี่น้องแล้วคะเขาจะจะวาดรูปโน่นวาดนี่เป็นวาดรูปเป็นท้องฟ้าแบบนี้นะหลังคาตรงสถานที่ช้อปปิ้งในในลาสเวกัสนะตามโรงแรมใหญ่ๆเนี่ย
ข้างในนะคะหลัง
ท้อง ท้องฟ้ามันก็จะเป็นแบบว่านี่จังสิ แล้วก็
ไฟไฟเนี่ย
ข้างในนี่จะขาวจั๊วคนดำๆเดินเข้าไปนี่ขาวจั๊วเลยยิ้มออกมาคนฟันเหลืองนี่ขาวจั๊วเลย แล้วก็ มีอยู่วันหนึ่งที่สามีเขาพาเดินไปช้อปปิ้งมันก็จะมีพวกขายของขายสารพัดนะพี่น้อง มีซุ้มขายของตามไอ้ไอ้ไอ้ sidewalk ไอ้ตรงไอ้ระหว่างไอ้เราเดินสองข้างก็จะมีพวกพนักงานขายของพวกขายของคล้ายๆกับ มาขายของให้ลูกค้านักท่องเที่ยวนะ แล้วก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาจะขายไอ้ยาน้ำยาทำเขาก็จะเรียกลูกค้า เพื่อนๆคงจะเคยเจอนะเวลาเราไปเดินตามไอ้ ที่ลาสเวกัสนะเวลาเราไปเดินช้อปปิ้งอยู่ในโรงแรมนะที่สถานที่ช้อปปิ้งเขานะ ก็จะมีคนขายของหรือว่าตามห้างก็เหมือนกันที่เขาวางไอ้ อ่าบางทีตามทางเดินของห้างนะเขาก็จะมีซุ้มเล็กๆขายของก็จะเรียกลูกค้าว่าต้องการซื้อน้ำหอมไหมคะต้องการซื้อโน่นซื้อนี่ไหมคะอันนี้ก็เหมือนกันที่ลาสเวกัสนะพี่น้องเด้ออันกันย่างช้อปปิ้งกับแฟนไปก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งขายน้ำยา ทำฟันขาวเขาก็จะเรียกเราจริงนะแล้วก็ก็มีลูกค้านั่งอยู่ลูกค้าสองสามคนนั่งอยู่เนี่ยดูดิสิดูลูกค้าคนนี้นะนี่เขาเพิ่งมาทำเนี่ยฟันเขาขาวจั๊วเพิ่นก็เอาลูกค้าเพิ่นมาให้เบิ่งพี่น้องโอ้ยยิ้มออกมาฟันขาวจั๊วอยู่เนาะ
อ๋อเนี่ยฟันขาวไป
เออถ้าเฮาตกในสภาพหลุมไอ้ตกหลุมพลอยโจรตกหลุมพลอยโจรในสภาพนั้นเฮาสิบ่คิดหยังพี่น้องเฮาบ่คิดว่าสิ่งแวดล้อมหลอดไฟนี่มันสิทำให้ขาวจั๊วได้ ยิ้มออกมานี่ฟันขาวจั๊วเลยแฟนก็บอกโหขาวจริงเว้ยแฟนก็เลยบอกเอาเฮ็ดเฮ็ดที่รักเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเพิ่นว่าเฮ็ดไปโลดเพิ่นว่า
เฮ็ดเบิ่งเนี่ย
อันเห็นบ่ราคาเท่าใดประมาณห้าร้อยเพิ่นว่าห้าร้อยดอลลาร์เพิ่นว่า เห็นไหมเนี่ยเพิ่นก็เลยโฆษณาว่านี่ลูกค้าฉันสองคนนี่ฟันขาวจั๊วนี่ลองลองยิ้มให้ดูซิฟันขาวจั๊วเพิ่นว่าเออก็ยิ้มก็เบิ่งเออมันขาวอีหลีเว้ยก็เลยตัดสินใจนั่นช่วงนั้นนะคะช่วงนั้นเมื่ออ่าสิบห้าสิบหกปีที่แล้วนะคะอันนี้พูดเรื่องเรื่องเก่าให้ฟังนั่นละ เอาก็ตัดสินใจทำ อ่าตอนแรกบอกว่าสามร้อย สามร้อยเนี่ยไอ้เวลาอ่าจ่ายเงินครั้งแรกน่ะเขาจะเอาน้ำยามาอันครอบฟันให้นั่งอยู่ประมาณอันประมาณชั่วโมงหนึ่งเพิ่นให้นั่งเพื่อจะเอามาครอบฟันให้ฟันขาวเพิ่นว่า เออก็ตกลงเฮ็ดเพิ่นก็ อันเอามาครอบให้บ่ได้วัดบ่ได้หยังบ่ได้ไปวัดคงวัดแขวเด้อพี่น้องเพิ่นก็สิมีเครื่องครอบฟันให้มีของครอบฟันให้เพิ่นก็เอามาซุบใส่ปากให้นั่งอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง อ่านั่งท่าไปแล้วก็มีลูกค้าอยู่ประมาณ สองสาม คนนั่งอยู่นำกันเฮ็ดคือกันนั่นล่ะ อันลูกค้านี่ส่วนมากจะเป็นคนต่างชาติมาจากแถวยุโรปค่ะโดนเหมือนกันค่ะ
จากนั้น
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปเพิ่นก็ถอดออกโอ้ยฟันขาวจั่วอีหลีพี่น้องขาวแบบโหเหลี่ยมขาวจั่วเลยน่ะเนาะพี่น้อง เออเฮาก็โอ้ยดีใจว่าฟันขาวแม่นบ่โอ้ยเพิ่นก็ย่างช้อปปิ้งมาเลิศมาเจอดีใจฟันขาวพอกลับมาถึงโรงแรมพี่น้องไปเดินช้อปปิ้งไปนั่งกินไปเที่ยวเรียบร้อยกลับมานอนที่โรงแรมมาส่องเบิ่งฟันพี่น้องเฮ้ยฟันเหลืองคือเก่าพี่น้อง บ้านี่ก็เลยบอกสามีเฮ้ยฟันฉันบ่เห็นขาวแล้วเป็นหยังอยู่หั่นมันคือขาวมันบ่ขาวจักเม็ดว่าซั่นเบิ่งกระจกอยู่ในห้อง อันที่โรงแรมเนาะพี่น้อง เบิ่งเด้อมื้ออื่นนี่ฉันอันฉันสิไปหาเขาว่าซั่นฉันสิไปเอาเงินคืนก็เลยบอกแฟนว่าเธอต้องพาฉันไปฉันสิไปเอาเงินคืนว่าซั่นพวกนี้มันจะมาขายช่วงดึกเย็นๆพี่น้องกลางเว้นจะไปนอนเว้นพวกนี้เขาจะขายของตอนกลางคืนตกตอนคืนเธอเลิกงานแล้วเธอต้องไปกินข้าวแล้วเธอต้องพาฉันไปหาอันผู้อันคนนั้นเด้อฉันจะไปเอาเงินคืนว่าซั่นกะแฟนก็โอเคโอเคมันบ่ขาวเนี่ยมันคือเก่าที่มันขาวนะพี่น้องเพราะว่าหยัง
สาเหตุอยู่
ลืมคิดไปว่า มันเป็นนำหลอดไฟมันเป็นนำสถานที่เขาแสงแสงไฟอยู่ในหันมันสิทุกอย่างคนขาวๆย่างเข้าไปกับอันคนดำๆย่างเข้าไปกับขาวแขวดำๆย่างไปกับขาวพี่น้องลืมคิดไปบาดนี้ตกกลางคืนมาแฟนก็เลยพาไป ไปฮอดเจ้าของก็ย่างทูลู่ทูลู่ทูลู่ก็ไปฮอด ไปบอก เธอจำฉันได้บ่เมื่อคืนว่าซั่นก็ไปบอกว่าสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนก็เลยสวัสดีแล้วก็เธอจำฉันได้บ่เมื่อคืนเนี่ย ฉันมาเฮ็ดฟันขาวกับเธอ อ่าฉันมานั่งเฮ็ดกับเธอหนึ่งชั่วโมงฉันจ่ายเงินไปสามร้อยแล้ว สามร้อยแล้วก็เธอก็ขายอันคิดแบบเป็นคิดอีกสองร้อยรวมทั้งเบิดห้าร้อยเนี่ย ให้ฉันเอามาไปเฮ็ดฟันขาวฉันไปถึงโรงแรมแล้วฉันเบิ่งแล้วฟันฉันบ่ขาวฉันปกติเนี่ยฟันมันไม่ขาวไอ้สาเหตุที่มันขาวเพราะว่าอันอันแสงสว่างแสงไฟอยู่ในนี่ก็เลยว่าสิมันก็เลยดึงปูนาออกมาอย่าเว้าดังอย่าเว้าดังฉันมีลูกค้าฉันมีลูกค้ามีลูกค้าคนประเทศอันผู้ดีพี่น้องนั่งอยู่เด็กน้อยผู้หญิงนั่งอยู่มันมันก็อันมันก็ดึงปูนาหนีไปไปหนึ่งดินปูนาหนีลูกค้ากำลังย่างกำลังนั่งทรีทเมนต์อยู่นะพี่น้องคือกับพี่ปูนาเฮ็ดน่ะหนึ่งชั่วโมงลูกค้านั่งท่า เพื่อจะทำให้ฟันขาวเพิ่นว่า อันเพิ่นว่าฉันบ่อยากให้ลูกค้าฉันได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นดึงปูนาเธอโกหกเธอหลอกลวงคนอื่นเนี่ยฟันมันบ่ขาวจักเม็ดปูนาก็ว่าสิเธอฉันจะเอาเงินคืนเพิ่นว่าอันเธอต้องจ่ายเงินฉันคืนปูนาก็ว่าสิอันมื้ออื่นเธอมาใหม่ได้บ่เดี๋ยวฉันสิจ่ายเงินให้เพิ่นว่ามื้อนี้ฉันมีลูกค้าอยู่บ่ได้ฉันจะเอามื้อนี้ปูนาก็บอกบ่ได้เธอต้องจ่ายเงินฉันมื้อนี้อันฉันขอร้องเถอะพี่เอ็นกรุณากรุณาว่ามื้ออื่นเนี่ยฉันสิอัน ฉันสิจ่ายเงินให้เธอตอนนี้ฉันมีลูกค้าอยู่ ฉันบ่ต้องการจะเสียลูกค้า แฟนก็เลยบอกว่าโอเคโอเค อันแฟนเพิ่นก็บ่อยากเสียหน้าพี่น้องเพิ่นว่าโอเคเดี๋ยวมื้ออื่นกลับมาใหม่มื้ออื่นค่อยกลับมาใหม่ขอฉันขอร้องเถอะฉันขอร้องอันเดี๋ยวมื้ออื่นฉันสิจ่ายเงินเธอเพิ่นว่า อันฉันไม่อยากบ่อยากให้ลูกค้าได้ยินเพิ่นว่าซั่นแฟนก็เลยแบบคนคนฝรั่งเนาะฝรั่งเพิ่นก็แบบว่าสงสารนะเพิ่นก็เลยโอเคมื้ออื่นเธอต้องจ่ายเงินให้ฉันเด้ อันแฟนก็เลยบอกโอเคโอเค เขาต้องจ่ายให้มื้ออื่นเดี๋ยวค่อยมาใหม่อันเพิ่นก็เลยขอบคุณสามีว่า thank you so much เพิ่นว่าที่อันอันเฮ็ดให้อันเมียเธอนั่น calm down เพิ่นว่าฉันฉันสิจ่ายให้มื้ออื่นเพิ่นว่ามื้อนี้ฉันกำลังยุ่งกับลูกค้าอยู่ฉันบ่อยากให้ลูกค้าฉันตกใจเพิ่นว่าโอเค ปูนากะโอเค มื้ออื่นเด้อพี่น้องเอ้ยพอฮอดมื้ออื่นโอ้ยพี่น้องปูก็มาก็มาอีกพอปูนามาพี่น้อง ไอ้ตรงร้านตรงนั้นบ่มีเลยค่ะ หายไปเลยค่ะพี่น้อง ไปมื้อใหม่ก็บ่มี ไปมื้อปูนาไปอยู่เป็นเดือน เกือบเป็นเดือนนะไปมื้อใดก็บ่มีพี่น้องบ่กลับมาขายอีกเลยนี่บางทีพี่น้องมันหลอกเฮาเห็นไหม แต่ว่าคนที่ขายบ่แม่นคนอเมริกันนะคะ เป็นคนต่างชาติมาขายเว้าภาษาอังกฤษก็บ่ค่อยนั่น น่าจะเป็นคนแถวอันอันอันพวกอันอันสเปนเนาะพี่น้อง เพราะว่าฟังสำเนียงแล้วน่าจะเป็นพวกแถบพวกอันพวกภาษาอันสเปนแล้วพี่น้องโดนหลอก หลังจากนั้น ปูนาก็บอกเข็ดเลยพี่น้อง ผู้ใดสิมาขายเฮ็ดน้ำยาฟันคงฟันขาวนี่อย่าเด็ดขาดพี่น้องอย่าไปเชื่อเด็ดขาด มาพบหมอจ่ายเงินครั้งเดียวค่ะ แทนที่หมอปูนาไปหาหมอฟันประจำทุกทุกสามเดือนนี่ปูนาต้องไปหาหมอหมอหมอฟันก็ชวนว่าเฮ็ดฟันขาวบ่เพิ่นก็บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดแต่ว่าไปเจอนั่นไปเจอเขาอันชวนเฮ็ดฟันขาวเพิ่นตกลงเฮ็ดเพราะหยังเพราะว่าอ่ามันเห็นด้วยตาตัวเอง แต่มันเป็นการหลอกลวงมันไม่ใช่เรื่องจริง ฉะนั้นนะคะ พี่น้องคะอยากฟันขาวไปหาหมอฟัน ให้เขาทำให้คนที่เขามีวิชาจริง ๆ อย่าไปซื้อสเปะสปะ มันเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ อันผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องฝากผู้ใดที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona ยู เอส เอ Channel ค่ะ โอ้ยเว้าหลายน้ำลายน้ำลายแห้งพี่น้องเว้าหลายพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าพี่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวปูนาจะขับรถกลับบ้านแล้วค่ะจะเดินทางกลับบ้านแล้วโอ้ยนี่แหละเอามาฝาก เอาประสบการณ์มาเล่าพี่ๆน้องๆฟังบ่อยากให้ไปเสียรู้ของคนอื่นนะคะ เสียหน่อยเสียมากนะคะ ไปหาหมอฟันถ้าอยากต้องการฟันขาว เดี๋ยวมาเจอกัน อ่า after นะคะพี่น้องค่ะ after ที่ปูนาทำฟันฟันอ่าขาวแล้วมันจะขาวขนาดไหนนะคะ ดูไว้นะคะ อืม นี่ค่ะ ดูไว้เป็นดูไว้ค่ะ แค่นี้แหละ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ รอนะคะว่า after มันจะขาวจริงไหม โอเคค่ะ เจอกันสวัสดีจ้า ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจด้วยจ้า สวัสดีจ้า ขับรถกลับบ้านกันจ้า